เมื่อดูไบเจอคนแต่งตัวแปลก แต่ดูไบเป็นคนคิดบวก
สวัสดีครับ
อ๋อ
โอ้ยทำไมแต่งตัวน่ารักจังครับอันนี้ชื่ออะไรครับ
พี่ น่ารักเหรอครับเนี่ย
แก้มแดงแป๊ดเลย
น่ารักแต่สาวไม่ชอบครับพี่
เอาเราก็ต้องแหมต้องเปลี่ยนลุคสักหน่อย เราไม่ใส่เสื้อผ้าอย่างนี้แล้วสาวที่ไหนจะชอบอ่ะ
ใช่
โอ้ เอ้ยก็โอเคก็ดีครับก็ดี
ผมเป็นถึงขั้นขุ่นเลยนะครับไม่มีใครชอบจริงๆอ่ะ
ก็ดีก็ เออก็ดีครับก็ดีกว่าถอดเสื้อผ้าอันนี้ก็ดูอันนี้ดูดีเป็นแบบเรียบร้อยแบบญาติผู้ใหญ่ผู้สาวน่าจะชอบครับ
ใช่เหรอ
ใช่เวลาไปบ้านผู้สาวอะไรเงี้ยเวลาเจอผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็จะชอบแบบเฮ้ยคนนี้ดูเป็นคนเรียบร้อยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเพิ่มแบบความชอบให้ทางครอบครัวได้อีก เฮ้ยนี่คุณแต่งตัวเป็นนะเนี่ยคุณมาจีบสาวแล้วคุณแต่งตัวเงี้ยโอ้โหคุณมาถูกทางแล้ว
ใช่เหรอ อืมถูกทางเหรอ
ใช่ถูกทางแล้วเพราะว่าอันนี้คือเป็นการแต่งตัวแบบว่ามัดใจครอบครัวสาวไง
มัดใจครอบครัวสาวเลยเหรอ
ใช่คุณคิดดูนะถ้าคุณมีสาวอะแล้วคุณไปเจอพ่อแม่อย่างเงี้ย แล้วพ่อแม่เขาไม่ชอบคุณน่ะคุณก็ต้องเลิกกันหรือว่าต้องย้ายไปอยู่ด้วยกันถูกปะ
ถูกครับ
เออเนี่ยแต่ถ้าคุณแต่งตัวอย่างเงี้ยพอคุณแต่งตัวงี้ปุ๊บคุณมัดใจพ่อแม่ของผู้สาวได้เลยเนี่ยคุณแต่งตัวอย่างเงี้ยแล้วคุณไปจีบสาวนะโอ้ยบอกเลยว่าพ่อแม่ของ
อ๋อ
ผู้สาวเนี่ยโคตรชอบอ่ะ
ใช่เหรอครับเขาไม่ยิงผมทิ้งใช่ไหมครับ
ไม่ยิงโอ้โหเนี่ยเป็นชุดเรียบร้อยครับสไตล์ไทยแบบไทยลอฟอะรู้จักปะ
อ๋อ
แล้วผสมผสานกับ
โอ้ผมเป็นขั้นขุนแน่ดิ
ใช่เนี่ยแล้วผสมผสานกับความมุ้งมิ้งเนี่ยโอ้โหแฟนคุณถ้าคุณมีแฟนนะผู้หญิงก็ชอบเนี่ยความมุ้งมิ้งแล้วก็ส่วนการแต่งตัวเนี่ยทางแบบพ่อแม่เขาชอบอะไรเงี้ย
อ๋อพ่อแม่เขาชอบสไตล์ไทยเนาะ
โอ้เนี่ยคุณ ใช่อย่างเงี้ยมันดูเรียบร้อยครับอย่างงี้คุณนี่แบบโอ้โหไปแต่งงานแบบถึงขั้นแต่งงานได้เลยคุณลองจีบสาวด้วยเนี่ยคุณลองจีบน้องผมได้ครับเนี่ย
อุ้ยอุ้ยโหแฟนเขายืนอยู่ข้างๆครับพี่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ล
ไม่ใช่ครับ
องจีบดูครับ
ชอบไหมครับแบบนี้
โอ้สเปคเลย
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าคุณมาถูกทางแล้ว
แบบว่า
ใช่เลย
แปลกใหม่ดีครับ
ใช่ คือพ่อแม่ชอบแน่นอนเพราะว่าแบบเรียบร้อยไง
ใช่ครับแบบหน้าแดงๆหน้าขาวๆสะอาดสะอาด
แล้วก็แต่งตัว แต่งตัวมุ้งมิ้งให้แฟนชอบด้วยอย่างเงี้ยโอ้โหไปรอดคุณมาถูกทางแล้ว
ใช่ครับ ไอ้กระต่ายนี่พี่ติดยังไงครับพี่ไม่มีผมอะไอ้กระต่ายนี่พี่ติดยังไงครับพี่ไม่มีผมอะ
เพราะมันงอกออกมาเองเหรอครับพี่
โอ้งอก
ไอ้ โอ้โหเหี้ยทำกูหลุดเลยติดยังไงไม่มีผม
ผม
ผมตั้งแต่เกิดแล้วครับมันไม่ยอมงอกเหียพี่
ไอ้ไปฝึกทหาร
อันนี้เขาน่าอันนี้เขาบอกติดไงเขาติดกาวปะใช่ปะ
เขาบอกมันก็ออกมาเอง
เฮ้ยมันงอกโอ้โหอย่างงี้ สาวยิ่งชอบเลย
โอ้เขาไม่มองผมเป็นตัวประหลาดนะพี่
ไม่ไม่ไม่คุณต้อง
ป้าครับหล่อมาก
เห็นไหมคุณต้องมั่นใจในตัวเองเนี่ยคุณเชื่อน้องสาวผม
ใช่
อ๋อ
คุณเนี่ยถ้าอันเนี้ยเป็นแบบหนึ่งในล้านเลยมั้งหรือแบบคนเดียวในโลกเลยคุณคิดว่าพิเศษขนาดไหนอะที่แบบงอกออกมาเองอะ
โอ้งั้นผมพิเศษเลยอะดิเป็น
ใช่อันนี้น่าจะหนึ่งเดียวในโลกเลยครับที่แบบมีหู เขาเรียกหูอะไรหูกระต่ายเหรอ
ใช่ครับหูกระต่ายครับ
ใช่
หูกระต่ายงอกออกมาจากหัวโล้นๆนะครับโอ้โหหนึ่งเดียวเลยครับ
โอ้โหแก้มแดงนี่ธรรมชาติหรือเมาครับ
อะธรรมชาติครับปานแดงครับรู้จักไหม
อ๋อ
อุ้ยปานแดงที่หน้าโอ้โหคุณมาถูกทางแล้วคุณหนึ่งเดียวในโลกเลยเนี่ยเดี๋ยวคุณเดินไปจีบสาวเลยนะคุณเดิน
ป๊าด ใช่ครับ
โอ้
ไปแบบทำเสียงแบบหล่อๆหน่อยแล้วแบบสวัสดีครับชื่ออะไรครับอย่างเงี้ยเลยนะ
ทำไม่เป็นครับเสียงหล่อ
อ่าไหนไหนลองซ้อมดิสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
คนนักเลงเลย
เอาใหม่เอาใหม่แบบซอฟๆลงหน่อยเอาใหม่เอาใหม่
เอาไหมครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
เออเนี่ยอย่างงี้ก็ได้อย่างงี้ก็ได้
ได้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 ครับ
เนี่ยพอสาวเห็นคุณใช่ไหมแบบอุ้ยเขาก็ตกหลุมรักแล้ว
แบบ
ไม่จำเป็นต้องพูดหรอกคือแค่เดิน
โอป้า แบบ
เดิน
โอป้าเลย
เดินปุ๊บแล้วแบบ หูกระต่ายสะบัดแล้วมีขนร่วงออกมาโดนเขาจมูกเขาเขาก็ชอบแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ ใช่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 
ใช่ อุ้ยคุณแต่งตัวเป็นนะเนี่ยคุณมาถูกทางว่ะผมเชียร์เลยเนี่ยผมคุ้ณ
โอ
ถ้าคุณมีแฟนนะคุณเอามาให้ผมรู้จักเลยนะ
แล้วทำไมพี่ไม่ไปแต่งแบบเขาอะ
อ๋อมันไม่ใช่สไตล์ผมดิผมไม่อยากให้สาวเหลียวอะดิ
อ๋อ
คือถ้าผมแต่งเงี้ยแล้ว
อ๋อคือแบบนี้สาวเหลี่ยมเลย
ใช่ถ้าผมแต่งอย่างนี้แล้วแบบสาวเหลียวมองเยอะผมไม่ชอบอ่ะผมไม่อยากคบหลายคนนะดิผมคนดีอ่ะ
โอ้โอ้โห
ใช่ไหมเนี่ยอย่างน้องสาวน้องสาวผมก็ชอบเนี่ย
นั่นแหละครับแต่ที่ผมใส่มาตั้งแต่แบบเมื่อวานยังไม่มีใครเหลียวเลยครับพี่
ไม่คุณอาจจะแค่แบบเดินไปเจอคนมีแฟนหรือเปล่า
อ๋อ คนมีแฟนนะ
เออคนส่วนใหญ่คนมีแฟนเขาก็จะไม่มองใครคนอื่นครับแต่ถ้าคุณเจอคนโสดอย่างเงี้ยคุณเจอคนโสดใช่ไหมเดี๋ยวคนโสดก็จะแบบเหลียวมองคุณเอง
อืม
ใช่คุณมาถูกแล้วมาถูกทางแล้วการแต่งตัวอย่างเงี้ยครับผมยกนิ้วให้เลย
ต้องเดินหาคนโสดใช่ไหม
ใช่ครับต้องหาคนโสดที่แบบยืนอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยคุณต้องลองดู
ได้ครับเดี๋ยวเอาไปลองนะ
อ่าลองดูลองดูถ้าเจอผมอีกรอบนะ คุณมาบอก ความก้าวหน้าด้วยนะว่าเป็นไง
โอเคครับ
ครับผมผมก็ส่วนใหญ่ก็อยู่แลนด์นี้แหละอยู่แลนด์ขาวเนี่ยแหละครับ
ติดตาม live stream ได้ที่ช่อง YouTube TEWPLAYGAME